ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผู้จัดการจุ๋ยวรัทยา โผล่ตอบคุณปู่ไพวงษ์แทนแอฟทักษอร หลังโดนตำหนิ ผู้จัดการส่วนตัวจุ๋ยวรัทยา โผล่ตอบแทนแอฟทักษอร หลังโดนคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์เข้ามาตำหนิ พาน้องปีใหม่ไปงานวันเกิดนะจุ๋ย จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ทางด้านแอฟทักษอร ร่วมงานวันเกิดจุ๋ยวรัทยา โดยพาลูกสาวน้องปีใหม่ไปด้วย รวมถึงยังมีบรรดาเพื่อนสนิทของทางด้านดีเจพุฒและจุ๋ยวรัทยา รวมตัวจัดงานปาร์ตี้วันเกิด ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ซึ่งเป็นคุณพ่อของอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์โผล่ตำหนิแอฟทักษอรกลางอินสตาแกรมหลังเห็นภาพร่วมเฟรมหลายคน โดยที่ไม่มีใครสวมแมส โดยคุณปู่ไพวงษ์ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่ใส่แมสกันเลย ปู่แค่เป็นห่วงครับ ล่าสุดทางด้านผู้จัดการจุ๋ยวรัทยา โผล่ตอบแทนแอฟทักษอร หลังโดนคุณปู่ไพวงษ์เข้ามาตำหนิกลางอินสตาแกรมเพราะพาหลานสาวน้องปีใหม่ ไปร่วมงานวันเกิดจุ๋ยวรัทยา โดยทางด้านผู้จัดการส่วนตัวจุ๋ยวรัทยา ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า คุณปู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก่อนเข้าบ้านทุกคนมีการตรวจ เอ ที เค แล้วค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิว ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ